สวัสดีพี่น้องที่รักทุกท่านนะคะ และขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าประทานเช้าวันใหม่แก่เรา เราจะมาเริ่มต้นวันใหม่ด้วยพระคำพระเจ้านะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของการที่ เราถือพรรคถือพวกแล้วก็แตกแยกกันนั้นเป็นมาจากสาเหตุอะไรนะ ดังนั้นเรามาดูด้วยกันในมาระโกบทที่เก้าข้อที่ สามสิบแปดถึงสี่สิบเอ็ด มาระโกบทที่เก้า สามสิบแปดถึงสี่สิบเอ็ด พระเยซูก็ได้คุยสอนให้สาวกได้เข้าใจเรื่องนี้ บอกว่าผู้ที่ไม่ได้อยู่ต่อสู้เราก็จะต้องอยู่ฝ่ายเรานะคะ พระคัมภีร์มีใจความว่ายอห์นจึงทูลพระองค์ว่าพระอาจารย์เจ้าข้าพวกข้าพระองค์ได้เห็นคนหนึ่งขับผีออกในนามของพระองค์ และพวกข้าพระองค์ได้ห้ามเขา เพราะเขาไม่ได้ตามเรามาพระเยซูจึงตรัสว่าอย่าห้ามเขาเลย เพราะว่าไม่มีผู้ใด จะกระทำ มหกิจในนามของเรา แล้วอีกประเดี๋ยวหนึ่งอาจกลับพูดประณามเรา เพราะผู้ใดไม่เป็นฝ่ายต่อสู้เรา ผู้นั้นเป็นฝ่ายเราแล้ว เพราะเราบอกความจริงแก่ท่านว่าผู้ใดเอาน้ำถ้วยหนึ่งให้พวกท่านดื่ม เพราะท่านทั้งหลายเป็นฝ่ายพระคริสต์ผู้นั้นจะขาดบำเหน็จก็หาไม่ได้นะคะ เวลานั้นนะคะยอห์นสาวกของพระองค์ก็มารายงาน ให้กับพระเยซูว่า พวกสาวกเนี่ยกำลังห้ามห้ามปรามชายคนหนึ่งที่ขับผีออกได้ในนามของพระเยซู แล้วพวกเขาห้ามปรามเช่นนี้เนี่ยเพราะเห็นว่าชายคนนั้นไม่ได้เป็นพวกเดียวกับพวกเขา นะคะตรงนี้เนี่ยชายคนนี้เป็นสาวกพระเยซูอยู่นะแต่ไม่ใช่พวกศิษย์สิบสองคนที่พระเยซูมอบหมายให้ทำงานหรือว่าไม่ได้เป็นสาวสาวกลักษณะเป็นอัครทูตที่พระองค์ทรงแต่งตั้งแล้วก็เลือกสรร และถ้าเราดูในบทที่หกข้อที่เจ็ดกับบทที่ หกข้อที่สิบสอง สิบสามพระคัมภีร์เวลานั้นเนี่ยเป็นการ บอกให้สาวกสิบสองคน นะคะโดยพระเยซูสั่งให้พวกเขาบอกว่าให้พวกเขาออกไปเป็นคู่ๆแล้วประทานอำนาจสิทธิอำนาจของพระเยซูเนี่ยให้พวกเขาขับผีออกได้ จากนั้นพวกเขาก็ไปประกาศให้คนมากมายกลับใจเสียใหม่แล้วพวกเขาสาวกทั้งสิบสองคนก็ได้ขับผีออกในนามของพระเยซูหลายผีด้วยเหมือนกัน นะคะหลายคนหายโรคเพราะว่านี่คือสิ่งที่พระเยซูสั่งสอนให้พวกเขาทำแต่ขณะเดียวกันพวกเขาก็รู้สึกว่าพระเยซูเนี่ยไม่ได้แต่งตั้งคนเหล่านั้นเหมือนกับพวกเขาพวกเขาก็เลย ห้ามปรามคนเหล่านั้นไม่ให้ใช้นามของพระเยซูในการทำภารกิจ ร่วมกับนะคะพระองค์หรือว่าร่วมกับสาวก ตรงนี้เนี่ยสาวกไม่ได้รังเกียจ พวกเพราะผู้ชายคนนั้นใช้นามของพระเยซูอย่างไม่สมควร พวกเขาใช้สมควรชายคนนั้นน่ะใช้นามของพระเยซูในทางที่ดีอยู่นะคะแต่พวกเขาเห็นว่าชายคนนั้นไม่มีสิทธิ์ที่จะใช้นามของพระเยซู นะเหมือนกับที่เมื่อกี้เราอธิบายไปแล้ว แล้วก็อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าชายคนนั้นที่ใช้นามของพระเยซูในการขับผีเนี่ยผีก็ออกไปได้สำเร็จ นะคะก็คือภารกิจที่เขาทำเนี่ยสำเร็จผลจริงๆ ตรงกันข้ามกับสาวกหลายๆครั้งที่เขาล้มเหลวในเรื่องนี้นะมาระโกบทที่เก้า สิบสี่ถึงสิบแปด พวกเขาขับขับผีออกจากเด็กคนนั้นไม่ได้ นะจากนั้นพระเยซูก็เลยต้องมาขับแทน ขณะเดียวกันเหตุการณ์นี้ก็แสดงให้เห็นว่าการแบ่งพรรคแบ่งพวกอย่างใจแคบของสาวกนะก็เลยทำให้เราได้เข้าใจว่า พวกเขาเนี่ย สาวกของพระเยซูมองว่าสิทธิ สิทธิอันนั้นในฐานะที่พวกเขาเป็นอัครทูตของพระเยซู อยู่เหนือกว่าที่จะดีใจว่ามีคนคนหนึ่งถูกขับผีออกโดยนามของพระเยซู นะเพราะว่านั่นก็เป็นภารกิจที่สาวกกำลังทำอยู่เหมือนกันพวกเขารู้สึกว่าพวกเขาไม่สามารถที่จะร่วมมือ ทำงานร่วมกับชายคนนั้นได้นะคะเพราะว่าพวกเขารู้สึกเหมือนกับหลายๆครั้งคริสตจักรก็มีปัญหาเรื่องนี้ก็คือการที่เราเนี่ยมีนิกายแยกออกไปแตกต่างกันนะเราอาจจะอยู่ในนิกายแบปติสต์บางคนก็อยู่เป็นเมโทดิสต์หรือว่าแองกลิกันหรือว่าความเชื่ออื่นที่ ไม่ได้ชื่อเดียวกับเรา ถึงแม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้อยู่ในความ อยู่ภายใต้แบปติสต์เหมือนกับคริสตจักรแม่สายแต่หลายๆครั้งพระเจ้าก็ใช้ นิกายเหล่านั้นในการทำงานของพระองค์ก็เหมือนกับที่พระเจ้าพระเจ้าทรงใช้คณะแบปติสต์ของคริสตจักรแม่สายทำงานของพระองค์ด้วยนะคะดังนั้นหัวใจของพระเยซูคริสต์แท้จริงแล้วพระองค์ปรารถนาให้เราเนี่ยรับใช้พระเยซูเหมือนกันถ้าดีกว่านั้นก็คือหากเราสามารถรับใช้ กับคนอื่นได้ก็จะดีมาก เพราะว่าพระเจ้าไม่ได้ปรารถนาให้เราแตกแยกกันนะคะนี่คือสิ่งที่พระเยซูได้บอกเบื้องต้นให้เราได้เข้าใจ จากนั้นข้อที่สามสิบเก้าถึงสี่สิบพระเยซูก็ได้อธิบาย เพิ่มเติมบอกว่า บอกให้สาวกของพระองค์บอกว่าอย่าไปห้ามพวกเขา เพราะไม่มีผู้ใดจะกระทำมหกิจหรือการอัศจรรย์ได้หรือการกระทำที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ในนามของพระเยซูแล้วพูดประณามพระองค์หรือว่าต่อต้านพระองค์ พระเยซูยอมรับชายคนนั้นโดยตรัสคำสุภาษิตสนับสนุนต่อว่า เพราะผู้ใดไม่เป็นฝ่ายต่อสู้เราผู้นั้นเป็นฝ่ายเราแล้วนะคะดังนั้นพระเยซูจำเป็นจะต้องอธิบายให้พวกเขาเข้าใจในฐานะที่พวกเขาถูกเลือกสรร เป็นกลุ่มแรกเป็นสาวกกลุ่มแรกของพระเยซูคริสต์ ดังนั้นพระเยซูกำลังอธิบายเพิ่มเติมตรงนี้ว่าไม่มีฝ่ายใดที่เป็นกลาง พวกเขาหรือว่าพวกเราทุกคนที่เป็นผู้เชื่อจำเป็นจะต้องเลือกฝ่าย หากเราพวกเราอยู่ในฝ่ายของพระเยซูเราก็จะต้องทำงานและปรนนิบัติรับใช้พระเยซูคริสต์ นะ ถ้าเราไม่ได้เลือกพระเยซูก็คือพวกเหล่านั้นที่อยู่ฝ่ายซาตานต่อต้านภารกิจของพระเยซู ไม่ปรนนิบัติรับใช้พระเยซูไม่พอพวกคนเหล่านั้นก็ยังต่อต้านเวลาที่เราทำอะไรเพื่อพระเยซูด้วยนะคะ ดังนั้นพระคัมภีร์ตรงนี้สาวกต้องเรียนรู้ผ่านทางการสอนของพระเยซูอีกครั้งว่า เขาไม่สามารถทำงานต่อต้านพระองค์ได้ ในเวลาเดียวกัน กับการที่เขาได้รับใช้ แล้วก็ปฏิบัติพระองค์ในนามของพระองค์ไม่สามารถเกิดขึ้นสองอย่างในเวลาเดียวกันได้นะคะ แม้ว่าชายคนนี้ไม่ได้ติดตามพระเยซูเหมือนกับพวกสาวกสิบสองคนที่กินนอนดื่มกับพระเยซูตลอดแต่เขาก็ติดตามพระองค์และก็ต่อต้านการทำงานของวิญญาณชั่วหรือว่าซาตานนั่นเอง พอมาถึงข้อที่สี่สิบเอ็ดพระเยซูยืนยันอย่างชัดเจนอย่างจริงจังตรงนี้โดยใช้ประโยคที่บอกว่าเพราะเราบอกความจริงแก่ท่านว่านะคะอันนี้สำคัญมากนี่คือความจริงที่ออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเยซูคริสต์ ความจริงนี้ก็คือ พูดถึงสิ่งอื่นที่ไม่ใช่แค่การขับผีถ้ามีใครก็ตามที่แสดงน้ำใจเล็กๆน้อยๆในนามของพระเยซูเช่น ถ้าใครเอาน้ำถ้วยหนึ่งให้คนของพระเยซูคริสต์ ให้สาวกของพระองค์หรือก็ให้คริสเตียนทุกคนที่เป็นผู้เชื่อติดตามพระเยซูคริสต์ พวกเขาก็จะได้รับบำเหน็จเหมือนกันพวกเขาจะได้รับการตอบแทนจากพระเจ้าพระบิดาในส่วนของอาณาจักรบนสวรรค์นะคะไม่ใช่ความดีที่พวกเขาทำนะแต่เป็นเพราะว่าพระเจ้าทรงเมตตาพวกเขา ที่พวกเขาเนี่ยมีใจปฏิบัติรับใช้ผู้เชื่อด้วยกันดังนั้นพระเจ้าตรงนี้กำลังให้ความสำคัญต่อการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าไม่เพียงแค่บอกว่าอยู่บนธรรมาสน์หรือว่าอยู่ด้านล่างธรรมาสน์ไม่ว่าจะใหญ่ไม่ว่าจะเล็ก ไม่ว่าเราจะอยู่กองทัพหน้าหรือว่าอยู่กองทัพหลัง นะคะอธิษฐานให้เงียบๆกับกองทัพหน้าที่ออกด่านหน้าออกไปประกาศ เรื่องราวแผ่นดินของพระเยซูคริสต์ขับผีหรือว่าทำการอัศจรรย์มากมาย นะทุกอย่างมี มีบำเหน็จหมดขอให้เราทำด้วยใจยินดีเพื่อพระเยซูคริสต์ที่เพื่อนามของพระองค์ดังนั้นทุกอย่างที่เราทำเพื่อพระเยซูคริสต์ด้วยใจยินดีด้วยใจรักต่อพระองค์พระองค์ก็จะจดจำไว้และประทานบำเหน็จแก่เราเมื่อถึงเวลาอันสมควรนะคะดังนั้นนี่คือสิ่งที่หนุนใจพวกเรามากเลย เพราะว่าพวกเรามีความแตกต่างกันในหลายๆด้านแต่สิ่งหนึ่งที่เรา เหมือนกันก็คือเราปฏิบัติรับใช้พระเยซูคริสต์ซึ่งเป็นพระเจ้าเจ้าชีวิตของเราเหมือนกันดังนั้นเราก็ควรที่จะมีน้ำหนึ่งใจเดียวกันสนับสนุนซึ่งกันและกันหากนั่นไม่ใช่เป็นการทำบาปต่อสู้พระเจ้าเราก็ควรที่จะช่วยเหลือแล้วก็ยื่นมือเข้าไปช่วยนะคะโดยเฉพาะสถานการณ์ที่ยากลำบากแบบนี้เราเห็นถึงความต้องการการช่วยเหลืออย่างมากมายไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุนในเรื่องอาหารการกินสนับสนุนในเรื่องของการให้ความรู้การช่วยเหลือ ในด้านการเรียนของลูกๆ การสนับสนุนในเรื่องของ โควิดระบาด เราต้องการยง ต้องการยา ต้องการ ทรัพยากรต่างๆในการช่วยเหลือคนที่ติดโรคโควิดต้องกักตัว ทุกอย่าง ต้องการให้พวกเราออกไปแล้วก็ยื่นมือเข้าไปช่วยนะคะ เราจำเป็นต้องสนใจเรื่องนี้เพราะว่านี่เป็นโอกาสดีที่เราจะได้ปฏิบัติรับใช้พระเยซูคริสต์นะคะ แม้ว่าโบสถ์เราจะไม่เปิดเราก็สามารถที่จะทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ นั่นเป็นการสำแดงว่าเราเป็นสาวกของพระเยซูคริสต์จริงๆนะคะพี่น้อง ดังนั้นให้เราที่จะอย่าท้อใจ แม้ว่าไม่มีใครเห็นว่าเราทำอะไรเพื่อพระเยซู แต่พระองค์เห็นทุกอย่างนะคะ พระองค์จะประทานบำเหน็จให้กับเราแน่นอน นี่คือพระสัญญาของพระองค์ ดีไหมคะ เรามาอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าคะ เราทั้งหลายขอบคุณพระองค์ และขอบคุณสำหรับของประทานที่พระองค์ประทานให้กับเรา และขอให้เราได้ใช้สิ่งเหล่านั้นด้วยใจสัตย์ซื่อ ไม่ว่าอะไรเล็กน้อย ที่เราคิดว่ามันเล็กน้อยในสายตาของเรา แต่พระองค์ ให้ความสำคัญในทุกอย่างที่เราทำเพื่อพระองค์ ขอพระองค์ที่ทรงโปรดเสริมกำลังเราที่เราจะไม่ท้อใจ และฉวยโอกาสในการปฏิบัติรับใช้พระองค์ต่อไป เราทั้งหลายขอบคุณพระองค์ ขอพระเจ้าที่ทรงโปรดเสริมกำลังผู้รับใช้ เสริมกำลังผู้นำคริสตจักร และเสริมกำลังกับพี่น้องทุกคนที่ มีชีวิตอยู่เพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าต่อไป ทำงานร่วมกันต่อไป เราทั้งหลายขอบคุณพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ